โอเคมาครับ ถัดจากรอบที่แล้วที่ผมบอกว่าจะมาเล่าเรื่องของชีวิตวัยเด็กคุณเซบาสเตียนลีที่สื่อไต้หวันเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์เล่าย้อนตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งโตมาแล้วก็มีธุรกิจทำแล้วพ่อแม่เขามีตังค์อย่างไง อย่างที่บอกไปในรอบที่แล้วว่าทางคุณเซบาสเตียนลีสามีคุณดิวอริสราเนี่ยสื่อไต้หวันเขาจะเรียกกันว่าเป็นแบบฟู่เออร์ใต้ ฟู่เออร์ใต้ ก็แปลแบบตรงตัวก็คือคนรวยยุคที่2มันจะมีคนรวยยุคแรกกับคนรวยยุค2ประมาณนั้น ซึ่งคนรวยยุคแรกก็คือพ่อแม่ คนรวยยุค2จะเป็นใครก็คือลูกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคำว่าฟู่เออร์ใต้มันแปลว่าแปลแบบเข้าใจง่ายเลยความหมายที่แท้จริงก็คือลูกคนรวยนั่นแหละ สื่อไต้หวันเรียกคุณเซบาสเตียนลีว่าเป็นลูกคนรวย ก็ยืนยันได้เปราะหนึ่งว่าใช่เขามีตังค์ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นลูกคนรวย ทีนี้ก็ย้อนกลับไปในวัยเด็ก ว่าคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยเป็นยังไงเขาก็เล่าย้อนว่าเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กอายุเกิดที่ไต้หวันนั่นแหละ แต่พออายุ4ขวบก็เลยย้ายไปยุโรปย้ายไปเยอรมัน ย้ายไปกับพ่อ เพราะว่าพ่อเนี่ยทำธุรกิจที่นั่นทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบจักรยานอะไรจักรยานอุปกรณ์จักรยานอะไรก็ตามเนี่ย แต่ทางตัวคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยเขาไม่ได้สนใจจักรยานไม่ได้สนใจอะไรพวกนั้น ก็เลยอยากจะไปทำ <laughs> ผมมาเล่าประวัติเขาทำไมวะ ก็เลยเนี่ยแหละตัวคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยสนใจเป็นพวกแบบร้านอาหารชอบทำอาหาร สุดท้ายก็เลยไปเรียนอาหารที่สวิตเซอร์แลนด์ทำอาหารชอบมาก ไปเป็นมาๆก็เลยโตมาทีนี้ก็กลับมาที่ไต้หวันตอนแรกอยู่ยุโรปนะกลับมาที่ไต้หวันแล้วก็มาดูลาดเลาความสนใจเขาอยากเปิดร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็น chain ใหญ่ ไม่ใช่ร้านอาหารตัวเองเล็กๆนะแต่เป็น chain ที่เป็นเครือใหญ่ของยุโรปเขาชอบมาก ซึ่งมันต้องใช้เงินมหาศาลมากเขาก็เลยไปคุยกับพ่อบอกพ่อว่าเนี่ยมันต้องใช้เงินลงทุน60ล้านบาท60ล้านตอนนั้นคือ60ล้านดอลลาร์ไต้หวัน ซึ่งดอลลาร์ไต้หวันกับเงินบาทไทยก็ใกล้เคียงกัน ผมก็เลยตีไปตรงๆเลี่ยวเชนว่านก็60ล้านบาท ซึ่งเงินก้อนนี้สุดท้ายพ่อก็ถามกลับว่าคุณรับผิดชอบไหวไหม สุดท้ายคุณเซบาสเตียนลีก็บอกว่าใช่ครับผมรับผิดชอบไหวก็เลยโอเคพ่อก็อนุมัติเงินก้อนนี้มหาศาลมาก60ล้านบาทให้ไปลงทุนแล้วเหมาะเจาะกับทางแบรนด์ทาง chain สาขาใหญ่อะสาขาที่เปิดร้านอาหารเนี่ยเขายินยอมให้คุณเซบาสเตียนลีเนี่ยเอาแบรนด์ไปใช้ไปเปิดสาขาเป็น chain ของเขาแต่ว่านี่คือสาขาที่101 chain ร้านอาหารนี้มี100สาขาทั่วโลกแต่ไทเปไต้หวันที่ทางคุณเซบาสเตียนลีจะไปเปิดเนี่ยคือสาขาที่101สุดท้ายสำเร็จก็เลยเอาเงินไปลงทุนแล้วก็เปิดซึ่งอลังการสวยงามมากทางสื่อเนี่ยก็ไปถ่ายที่หน้างานโอ้โหมีความหรูหราสวยงามแล้วก็ได้ถ่ายนิสัยส่วนตัวของคุณเซบาสเตียนลี เขาก็เล่านิสัยส่วนตัวเขาอ่ะเป็นคนรักสะอาดเนี่ยล้างจานนู่นนี่นั่นเขาไม่กลัวสกปรกเขาจะเป็นคนลงไปทำในพื้นที่ถ้าเวลาเห็นอะไรไม่โอเคก็จะให้ทำใหม่ เวลาผักเนี่ยไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดทรงๆนั้นก็ดูเป็นคนจริงจังเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดอันนี้คือที่เขาเล่ากับสื่อ ทีนี้โอเคถ้าเราดูจากโดยรวมก็ใช่เขาคือลูกคนรวยถูกแล้วแต่ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยแหละความต่างทำไมสถานการณ์ตอนนี้คุณดิวต้องไปติดหนี้มหาศาลคนอื่นฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาตัวเอง ที่มีลูกด้วยกันเนี่ยทำไมปล่อยให้ฝ่ายหญิงลำบากขนาดนี้ต้องไปดิ้นรนหาธุรกิจหรือเพราะมันมีอะไรหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเคยถูกโยงนะทางคุณ ทางคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยเคยถูกโยงไปถึงเรื่องเว็บพนัน ซึ่งตัวเขาเองก็ปฏิเสธ ซึ่งมันก็ดันมีรูปที่คุณเซบาสเตียนลีเนี่ยนั่งอยู่ในรถที่มีการคุ้มกัน และอยู่กำลังไปเดินทางในกัมพูชาเนี่ยแหละ เขาก็เปิดเผยออกมาทางเพจเหยื่อ V2 เปิดมาเยอะเกี่ยวกับคุณเซบาสเตียนลีกับคุณดิวอริสราซึ่งมันแปลกจริงๆ มีการคุ้มกันแล้วก็ทำธุรกิจอยู่ทรงๆนี้ ซึ่งโอเคถ้าเรามาเปรียบเทียบกับวัยเด็กที่สื่อให้สัมภาษณ์ ใช่ เขาคือลูกคนรวย แต่อย่าลืมนะนั่นคือลูกคนรวยในยุคก่อน เขาอาจจะรวยในยุคก่อนก็ได้ สื่อก็คงไม่โกหกเขาอาจจะรวยในยุคนั้น แต่ยุคนี้ไม่เหมือนกันเขาอาจจะใช้เงินจนหมด หรือแบบใช้เงินผิดพลาดก็เป็นได้นี่คือคาดเดานะ เพราะว่าหลังๆก็ไม่เห็นเขาโชว์เรื่องร้านอาหาร หรือโฆษณาร้านอาหารเขา หรือว่าณตอนนั้นทำแล้วมัน ไปต่อไม่ได้หรือไปได้ช่วงนั้นช่วงดี แต่หลังจากนั้นก็เลยปิดหรือขายต่อเนี่ยไม่มีใครรู้ นั่นคือส่วนหนึ่งนะที่บอกว่าอาจจะเป็นอดีตไปแล้วก็ได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทีวีนี้ที่เขาออกไปฉายเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของแนวแบบ ทีวีที่ส่วนเกินอะเรียกว่าไม่ใช่รายการข่าวที่สนใจในกระแสณจุดนั้นแล้วลงไปทำเองในจุดนั้น แต่มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นรายการหรือเป็นโฆษณาหลังข่าวทรงๆนั้น ที่แบบจ้างก็ได้ หรือบางครั้งเขาก็จะไปตะเวนหาหรือให้คนเนี่ยส่งใบสมัครเข้ามา ว่าจะให้ฉันไปถ่ายอะไรทรงๆนั้น มันก็ไม่ใช่แบบเป็นกระแส เพราะว่าถ้าไป search ชื่อหลี่เจิ้นหยิง ไป search ใน Google ก็ไม่เจอประวัติอะไรของเขานะ ชื่อนี้มันก็กระจายไปทั่ว ไม่ได้ชัดไม่ได้แน่นอน เพราะว่าไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงอะไร ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่โอเค อาจจะเป็นลูกคนรวยในยุคนั้น แต่ยุคนี้อาจจะไม่ใช่ หรือ คิดในแง่อีกแง่หนึ่งพ่ออาจจะตัดขาด เพราะว่าใช้เงินเกินไป หรืออาจจะมีปัญหาทางการเงินแล้ว ก็เลยต้องมาทำธุรกิจอีกแบบนึงที่แตกต่าง ธุรกิจของเขาก็อย่างที่หลายคนแฉอาจจะเป็นพวกเว็บพนันหรือไม่นะนี่ตั้งข้อสังเกตอาจจะไม่ใช่ก็ได้เขาอาจจะเป็นคนบริสุทธิ์ก็ได้ แต่มันดันมีรูปไง แล้วมันสอดคล้องกับช่วงที่ผ่านมาเห็นไหมฮะที่ผ่านมาที่รัฐบาลมีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างหนัก พวกการพนันอะไรก็ตาม ปราบอย่างหนักตำรวจก็จับอย่างหนัก มันบังเอิญมากที่คุณดิวดันต้องยืมเงินช่วงนี้ แล้วช่วงนี้คือพวกคอลเซ็นเตอร์พวกเว็บพนันเนี่ยดิ้นรนกันหนักมาก ลำบากกันเยอะ บางที่ก็คือมีการย้ายสถานที่บางที่ก็คือลำบาก แล้วก็ดิ้นรนหาช่องทางใหม่อ่ะในการล่อลูกค้าหลังๆในแชทผม ไม่ใช่ในแชทในคอมเมนต์ของผมแต่ก่อนไม่เคยมีเว็บพนันมาเลย นานๆโอเคนานๆอ่ะสักแบบ 3-4 เดือนจะมีครั้งอาจจะมีสักคอมเมนต์หนึ่งหลังๆมาแทบทุกคอมเมนต์ทุกคลิปนะ จนผมต้องนั่งเฝ้าอ่ะครั้งแรกที่ผมเจอผมตกใจมากมาฝัดกันเป็นแบบ10คอมเมนต์10คอมเมนต์ต่อเนื่องนะแล้วผมตกใจตอนแรกก็ทำไมอยู่ๆคอมเมนต์มันขึ้นเร็วจังมันผิดปกติก็เลยเข้าไปดูโอ้โหสรุปเว็บพนัน ก็เลยกดเข้าไปไล่ลบทีละอันครั้งแรกลบ หลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งผมอัพอีกคลิปหนึ่งมันก็มาอีก ผมก็เลยกดรายงานแล้วรอบนี้รายงานเพื่อให้ YouTube รู้ว่าอันนี้พวกเนี้ยคือเว็บพนัน YouTube มันก็ไม่สามารถรู้ได้ตั้งแต่แรกเพราะพวกเว็บพนันมันใช้กลเม็ดแบบแทนที่จะแบบใช้คำเชิญชวนหรือคำที่มันความเข้าใจตรงกัน ก็ใช้คำย่อๆเขาก็จะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าพนันการใช้คำว่าสล็อตอะไรพวกนั้นอะทรงๆนั้นจะหลีกเลี่ยงทำให้ตรวจจับไม่ได้ ผมก็เลยต้องกดรายงานเป็น user แทน แล้วก็ทำให้พวกเนี้ยเวลาไปคอมเมนต์ที่อื่นต่อจะได้โดน YouTube รับรู้ก่อน จะได้คอมเมนต์ไม่ได้จะได้ล่อคนไม่ได้ประมาณนั้น หลังจากนั้นคือผมนั่งเฝ้าละ เวลาอัพคลิปใหม่ๆมันจะมาทันทีมันแปลกมาก แต่บางครั้งมันก็เนียนพอมันรู้ว่าบล็อกเหมือนมันรู้ตัวนะ ผมนั่งเฝ้ามันไม่มาพอผมห่างไปสักพัก10 นาทีอยู่ๆกลับมาละคอมเมนต์มาเลยแต่ว่าเหมือนมันค่อนข้างปรับตัวพวกนี้ปรับตัวเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้พวกพนันออนไลน์พวกเว็บอะไรพวกนี้ลำบากกันเยอะ call center ก็ลำบากกันเยอะเพราะโดนปราบหนัก กฎหมายแต่ละประเทศก็เริ่มเล่นหนัก ทำให้พวกนี้ต้องดิ้นรนเยอะทำให้ต้องปรับตัวหนัก ผมก็เลยแอบโยงนิดนึงโยงว่าถ้าสมมุติคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยเกี่ยวกับเว็บพนันจริงๆแปลว่าช่วงนี้เขาต้องลำบาก ซึ่งการที่คุณดิวออกมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินแปลกๆโดยที่คุณเซบาสเตียนลีไม่ช่วย แถมคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยไม่ออกมาประกาศว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณดิวครอบครัวเขามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ช่วย มันก็แปลกก็เลยอาจจะโยงได้ผมแอบโยงนะว่าอาจจะเกี่ยวกับช่วงนี้การเงินของคุณเซบาสเตียนไม่ดีหรือเปล่าทำให้มีปัญหาต้องไปหมุนหรือเปล่าแล้วเงินที่คุณดิวเนี่ยยืมไปคือยืมไปใช้เองหรือยืมไปเพื่อให้คุณเซบาสเตียนลีเนี่ยไปหมุนหรือเปล่าไม่รู้อันนี้คือคาดเดาทั้งนั้นนะไม่ได้บอกว่าเป็นความจริงเพราะว่าช่วงนี้ดันพวกเว็บออนไลน์พนันหรือพวก call center อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ทำงานลำบากกันมากขึ้นถ้าสมมุติว่าเกี่ยวนะแต่ถ้าคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยทำธุรกิจปกติหาไม่ได้เกี่ยวกับเว็บพนันนั้นก็จบก็บอกไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาก็แค่อาจจะมองว่าภรรยาเขาใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่าก็เลยไม่อยากช่วยแต่สำหรับผมอย่างที่บอกไปรอบที่แล้วว่าปกติแล้วควรจะช่วยหมายถึงว่าช่วย สั่งสอนด้วยทั้งสั่งสอนทั้งชดใช้ให้ภรรยาตัวเองเสร็จก็ให้ภรรยาไปชดใช้กับตัวคุณไงภรรยาไปผ่อนกับคุณนั่นคืออย่างแรกนะแต่อย่างที่สองก็คือเรื่องของมีตังไงสามีเขามีเงินเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเนี่ยขนาดนั้นการติดหนี้แค่หลัก20 ล้านก็น่าจะจ่ายให้ง่ายๆเพื่อไม่ให้สามีเนี่ยดูแย่ไปด้วยดูเสียชื่อไปด้วยสามีจะยอมไปทำไมถ้าเป็นผมผมจ่ายให้ก่อนแล้วก็มาผ่อนกับผมถ้าผมมีตังระดับนี้นะ ไอ้เงินแค่20 ล้านมันทั้งช่วยคนที่เป็นเจ้าหนี้ได้ด้วยเจ้าหนี้สบายใจแล้วมันเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยผมก็โอเคเจ้าหนี้จะได้สบายใจแต่ทำไมดันยังดูแบบเงียบๆเพราะอะไรเพราะมีอะไรเบื้องหลังหรือไม่อันนี้ไม่รู้แต่ถ้าโอเคถ้ามันเป็นเพราะเหตุผลแบบเรื่องว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่ช่วยก็แล้วแต่อาจจะเป็นแบบนั้นนั่นคือจุดที่สื่อไต้หวันเนี่ยเคยสัมภาษณ์เคยไปเปิดความจริงชีวิตของคุณเซบาสเตียนลี ก็เข้าใจได้ถัดมาอีกประเด็นที่เป็นความเข้าใจผิดคืออย่างที่ผมบอกว่าคนเราเนี่ยผิดในเรื่องที่ผิดไม่สมควรผิดในเรื่องที่ไม่ได้ผิดก็คือเรื่องที่ก่อนหน้านี้ก็มีคนออกมาแฉทางเพจอีซอขยี้ข่าวเขาก็เปิดออกมาว่าเนี่ยมีการเอารถของคนอื่นเข้ามาถ่ายไม่ได้ซื้อเอามาถ่ายเฉยๆจากโชว์รูมมาเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายแดงแล้วมาถ่ายรูปแล้วก็เอาลงสุดท้ายไม่ได้ซื้อแล้วค่อยคืนเขาเหมือนแสร้งทำเป็นคนมีเงินจริงๆไม่ได้มีเงินเอามาอวดแค่นั้น สุดท้ายเขาก็เดือดไงทางเซบาสเตียนลีเนี่ยเขาก็ไม่พอใจก็ออกมาโต้แย้งโต้เสร็จภายหลังก็มีคนออกมายืนยันจริง คนคนนั้นเขาก็ไปคอมเมนต์ใต้เพจอีซอขยี้ข่าวไปมาเขาเลยทนไม่ไหวก็เลยออกมาโพสต์ซึ่งคนนี้คือคนที่ส่งมอบรถให้ทางคุณเซบาสเตียนลีเองเขายืนยันกับตัวแล้วเขาก็มีรูปเป็นหลักฐาน ที่ถ่ายคู่กับคุณเซบาสเตียนลีพร้อมกับรถคันนี้สรุปคนนี้ออกมายืนยันว่าจริง แล้วถามว่าอีซอได้ข่าวมาจากไหนสรุปเหมือนว่าอีซอน่าจะได้ข่าวผิดมาจากอดีตคนขับรถของคุณดิว หรือไม่ก็อีซออาจจะได้ข่าวผิดจากคนอื่นแต่มันมีคนขับรถของคุณดิวเนี่ยไปคอมเมนต์เองเขาก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยเป็นคนขับรถออดี้คันนี้เป็นคนไปส่งคืนที่ร้านเองทำให้คนเนี่ยมองว่าอ้าวแปลว่าทั้งคู่ คุณดิวกับคุณเซบาสเตียนลีเนี่ยเป็นคนหลอกลวงเอารูปมาถ่ายเอารถมาถ่ายรูปจริงๆเพื่อลงหลอกคนแต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆแล้วคนขับรถคนนี้เป็นอดีตคนขับรถของคุณดิวที่โดนไล่ออกไปแล้วหลังจากเจ้าของที่คันนี้ที่มีการขายรถให้กับคุณเซบาสเตียนเนี่ยท่านนี้ออกมาโพสต์เสร็จเขาก็บอกว่าเนี่ย คุยกันแล้วเบื้องหลังมีการแชทคุยกัน สรุปก็คือรับรู้ว่าไอ้คนที่พยายามจะใส่ร้ายเนี่ยเป็นอดีตคนขับรถของคุณดิวที่โดนไล่ออกไปแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าไล่ออกด้วยเหตุผลใด ถัดมาอีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่เข้าใจผิดเช่นกันที่ต้องให้คนเข้าใจถูกกันก็คือเรื่องของที่นั่งในสายการบินในเครื่องบินเนี่ย ก็อีซอก็มีโพสต์เหมือนกันตอนนั้นก็มีโพสต์รูปหนึ่งที่บอกว่าเนี่ย ทำตัวเป็นคนรวยแต่จริงๆแล้วนั่ง economy ซึ่งตัวคุณเซบาสเตียนลีก็ไม่พอใจก็ออกมาโพสต์ มัน economy ที่ไหนมาโต้แย้งนี่ที่นั่งแบบนี้มันคือที่นั่ง 2-2 ดูชัดๆแล้วก็ค้นรูปเว็บให้ดูเลยว่าที่นั่งมันหน้าตาเป็นไงมันคือแบบนี้เป็นที่นั่งที่2x2 ซึ่งที่นั่ง 2x2 เนี่ยไม่ใช่ที่นั่ง economy economy ต้อง 3x3 หรือไม่ก็ต้อง 3 3 3 อ่ะที่ไม่ใช่ 2 2 แบบกว้างๆแบบนี้เขานั่ง business class ที่นั่งแบบนี้คือ business class แปลว่าเขาซื้อแบบ business class นะเขามีนั่งจริงๆก็เลยเขายังจี้นะ เพราะเรื่องก่อนหน้าเรื่อง Audi เนี่ย Audi R8 เนี่ยทางคุณอาซอทางอีซอขยี้ข่าวเขาก็ออกมาขอโทษแล้วออกมาบอกว่าเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดเพราะว่ามีการรับแหล่งข่าวมาผิด รับข้อมูลมาผิดก็เลยกลายว่าโดนคุณเซบาสเตียนลีจี้อีก แล้วเรื่องนี้เนี่ยคุณจะขอโทษไหมประมาณนั้นก็นั่นแหละอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้บางทีแหล่งข่าวอาจจะเป็นแหล่งข่าวที่ประสงค์ร้ายไม่ได้หวังดีหรือเจตนาไม่ดีเจาะจงจะทำลายชื่อเสียงโดยที่ไม่ได้สนความจริงอันนั้นก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ นี่แหละทำให้คุณเซบาสเตียนลีเนี่ยตรงนี้เขาก็ไม่ได้ผิดเขาเคยมีตังค์จริงๆก่อนหน้านี้แต่ช่วงนี้เราไม่รู้ไอ้ช่วงปี2ปีเนี้ยที่มีการปราบปรามอย่างหนักเราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นมันบังเอิญหรือไม่